ที่เราเล่นขับไปชมหลังจากคราวที่แล้วเนี่ยที่เราเล่นขับเอ่อบักฮอปเตอร์เนี่ยมันสภาพมันเซ็งเล้งมากเลยนะจำได้หรือเปล่าเออซึ่งบอกเลยคราวนี้เราจะไม่เล่นเจ้าเฮลิคอปเตอร์แล้วแต่เราจะเล่นวิญญาณเฮลิคอปเตอร์ ติงตองชิบหายเลยวิญญาณเฮลิคอปเตอร์หาอะไรแล้วไม่ใช่มันคือเศษซากต่างหากออปติมัสพรามแปลงร่าง เอาล่ะตอนนี้ทางนาซาของเราได้ทำทุกวิถีทางเพื่อให้มนุษย์นั้นขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์ให้ได้ ภารกิจของเรามีแค่นั้นเราจะเป็นประเทศแรกโลกแรก กูก็รู้จักแค่โลกเดียวนี่หว่าเออนั่นแหละจะทำให้รู้ว่าอเมริกา ขึ้นไปก่อนเพื่อนบินทำไมไม่ติดเนี่ย
อ่าหัวหน้าครับ พอดี เราไม่รู้นะครับว่าเราต้องกดปุ่มไหนอ่ะ
โอ้ยไอ้บ้าไอ้ เอาล่ะเราทิ้งแล้วเฮ้ยมึงทิ้งจรวดตัวเองทำไมเนี่ยไม่ไม่เอามึงทิ้งทุกอย่างเลยบักเครื่องบินนี่เอาบิน หัวหน้าทำอะไรของหัวหน้านะหัวหน้าแล้วใครเอาส้มมาเป็นจรวดวะเนี่ยเฮ้ยใครปล่อยส้มวะเนี่ย มึงระเบิดด้วยดิไม่สมจริงเลยว่ะมึงต้องสมจริงดิมึงต้องแบบลงไปตู้มดิโอ้อะไรวะ เอาล่ะตะกี้นะครับไม่ใช่นาซาผมบอกเลยไอ้พวกนั้นเป็นนาซาพาราเซตามอลนะครับพวกเราเป็นนาซาของจริงพวกเรา ว่าไงจะทำให้ท่านรู้มึงเป็นบ้าอะไรของมึงวะเนี่ย ไปแล้วนะครับอาดูเกโดดูเดโดตอนนี้นะครับเรากำลังแข่งขัน ไอ้จรวดด้านหน้าบอกเฮ้ยคราวที่แล้วมึงไม่ตามกูไม่ทันกูติดเนตัสเว้ยอู้เอาล่ะตอนนี้เราบินเท่ามันแล้ว
ดูดูดูไอ้มันตามกูมาตัดได้ไงวะไอ้สัส
ตอนหนึ่งนะเราจะขึ้นไปบนตัวคุณเราจะขึ้นไปบนตัวคุณ
ไอ้กูเสียหลักช่วยด้วย
ปัญญาอ่อนชิบหายกูคิดได้ไงวะเนี่ย เอาล่ะคราวนี้เราจะขอใหม่ไปเขาเราต้องขึ้นบินด้วยกันดิถูกต้องเราขึ้นบินด้วยกันตอนนี้นะครับเออทางมนุษยชาติต้องพึ่งหวังอเมริกาเพื่อให้อเมริกาขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์ได้ได้ตอนนี้ขึ้นไปในระดับหนึ่งแล้วไททันครับว่าไงไปก็สวยไป เพื่อลดแรงถีบโอ้
ปล่อยแรงผิด
นี่คือครั้งแรกของเรา คนเราไม่ผิดพลาดกันได้เพราะฉะนั้นจงทำดีต่อคนข้างๆ
ไอ้ไฟไม่ระเบิดอีกแล้วมึงไม่ระเบิดอีกแล้วว่ะไม่สมจริงอ่ะ
โอ้โอ้ใครกำลังเล่นเราอยู่เนี่ยโอ้โอ้เหมือนตัวเรากำลังจมอยู่ในน้ำเยลลี่เลยว่ะ
ถ้าไอ้ด้านล่างมันเหมือนน้ำเยลลี่เลยนะดูไปดูมาเนี่ย
ดูดิแต่จะโอ้โหตะกี้เราเห็นสหายเราแล้วเอาละครับตอนนี้นะครับนะเรามาแข่งกันใต้ดินต่อจากตะกี้ที่แข่งกันบนฟ้า
ไอ้มึงตามกูได้ไงวะเนี่ย
เอาล่ะฉันจะตามแก ฮู้ฉันจะขย่มแก ฮู้เพราะฉันมันใจเกเรโอ้
ไอ้อย่ามาขยมฉัน
อย่ามาขย่มฉัน อ่าฉันจะขย่ม
ว้าวพลังแห่งโดนตอก
เออช่วยด้วยแม่งเยอะปั่นใช่ไหมมาท่านผู้ชมต่อมาเรามาดูกันเลยนะครับวันนี้เราเป็นหมอฟันนะฮะไม่ใช่หมอฟันหรอกที่จริงไอ้หมอนี่มันเป็นคือมันทำงานเป็นหมอฟันแต่เราจะดูร่างกายมันนะครับนี่ไม่ใช่การทำหมอฟันแต่เรามาดูร่างกายของหมอฟันอ่าเข้าใจไหมเนี่ยเออน่าจะเข้าใจแหละนะครับนี่คือฟันคุดฟันเขี้ยวฟันกรามฟันอะไรทั้งสักอย่างแล้วว่าเขาเราจะสอนนะครับว่าเวลาเรากินพิซซ่าเข้าไปเนี่ยมันจะเข้าไปปากอย่างนี้ นี่แล้วมันก็จะตกลงไปที่กระเพาะซึ่งน้ำกระเพาะอยู่ตรงนี้แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเพราะว่าไอ้หมอนั่นมันจะกินไม่หมด โอ้มันกินคนด้วยดูสิมันกินคนโอ้มันกินไข่มันกินโอ้โหมันกินรถโอ้มันกินบ้าอะไรเข้าไปเนี่ยโอ้เอาละเออ this food อ่ะอ่ะใส่เข้าไปหมดผลไม้ แล้วก็เพาะจะก็จะย่อยเอนไซม์อ้อย่อยบ้าบออะไรไม่รู้ที่อาหารที่เรากินไปแยกไปแต่ละส่วนส่วนไหนดีมันก็แยกไปฝั่งนั้นส่วนไหนลบก็แยกไปฝั่งนี้เอาล่ะจากนั้นกระเพาะก็จะปล่อยไปปูอาหารที่มีทั้งหมดก็จะไหลตามลงอ่า นี่คือเสียงของกระเพาะเออเอาละบางส่วนเนี่ยก็อาจจะตกค้างในลำไส้ก็เป็นไปได้อุดตันก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นต้องไหลให้หมดนะน้องๆเฮ้อนี่กูมาสอนอะไรวะเนี่ยแล้วจากนั้นกระเพาะก็จะติดอย่างนี้ตลอดชีวิต หมออ่ะหมอว่าไงนะครับใช่แล้วแกจะต้องมีอาหารที่เต็มในท้องแกตลอดชีวิตแล้วมันไม่สามารถย่อยได้นี่แหละไม่ว่านายจะกินรถกินคน กินพิซซ่า กินไข่กินองุ่นกินน้ำผึ้ง นายจะไม่มีวันรอดไปจากตรงนี้ได้ฉันสัญญากับแกเลยฉันสัญญา ฉันสัญญา หมอครับหมอจุ๊บหมอจุ๊บไปทำไมอ่ะกูไม่รู้กูเมาตลอดชีวิตมาเอาเราต่อมานี่คือนายชายชาติทหารผู้ไม่หวั่นเกรงกับอะไรทั้งสิ้นโอ้โหโอ้ดูเขาสิเขากำยำแล้วเขาก็ squat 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 แล้วจากนั้นเขาก็เต้นท่ากายกรรมบัลเล่วัดจุ๊บเฮ้อแล้วจากนั้นเขาก็ twerk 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 โอ้พระเจ้าดูสิเขาดึงมันหนอนเลยสุดยอดจริงๆอ้าวเอาล่ะตอนนี้เอาใหม่ไอ้หมอนี่มันโดนยิงแต่มันบอกกับแม่ไว้ว่า
แม่ครับผมจะกระแบไปได้ผมจะใส่หมวกไปเราต้องรุกไปยิงมันยิงพี่นะเปอร์
แล้วทหารคนอื่นล่ะมีไหม <laughs> เดี๋ยวก่อนนะไม่มีแสดงว่ามันยิงใครมาโดยตลอด
ปิ้ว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 อ้าวมันรู้ความจริงแล้วเหรอกูยิงคนเดียวนะกูกำลังเล่นสนุกในจินตนาการ
ตลอดชีวิตเอาล่ะแล้วทีนี้หลายคนหลังจากที่ผมเล่นไปแล้วเสียงตอบรับไอ้โค้กตัวนี้เนี่ยมีคอมเมนต์มากมายถึงมันเลยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเฮ้อเพราะว่าท่านผู้ชมน่าจะชอบซิมลอซิมลอ
ใส่เมนทอสเข้าไป
เข้าไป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 เออซึ่งไอ้หมอนี่ก็มีพลังพิเศษที่สามารถกินเมนทอสแล้วก็ใส่โค้กได้เอาละเมนทอสเริ่มทำปฏิกิริยากับมันแล้วแต่ตอนนี้ทำไมโค้กมันโคตรใจจังว่าแม่งไอ้ยัดเข้าไปหน้ามันมันไม่เห็นจะยากเลยเข้าไปเข้าไปโค้ก ตลอดชีวิตเอาละคราวนี้เรากลับมาที่กระสวยกันอีกแล้วซึ่งก็ผมบอกเลยว่าคราวนี้ไม่ใช่เหมือนงานบุญบั้งไฟเพราะว่าคราวนี้นาซาเถื่อนเขาจะบินเองเอาละตุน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 สตบะตบะสบะเราต้องร้องเพลงเฉลิมฉลองก่อน ซีโซ ตลอดชีวิตเอาไหมเอาไหมคราวนี้เราจะต้องไปได้ไกลกว่าแรงกว่าทนกว่า ทำไมสำเนียงเหมือนอินเดียเนี่ย ไอ้ใช้ไม่ได้เลยโอ้เชิดจิโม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 จิจิโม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 จิเซโรเค เอาละครับผมกำลังใส่บทบาทเป็นซามูไรนะครับคาดีบอดีชาโดฟาวีเดซิงซาโด ผมคือนินจา นี่ สวดกะ ฟอกะสวดใหญ่จะสวดขนาด我อยากจะ我จะทำมะนาวกระซิบเบิงหมูมะนาวกระซิบเบิงหมูมะนาวกระซิบเบิง บักฮามึงเอ้ยมึงคือบ่เป็นน้ำกูว่ะโอ้ย ตลอดชีวิตเลอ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 วันหนึ่งนะครับหญิงสาวคนหนึ่งจะไปซื้อของให้แม่โอ้เธอขับรถตกทางนิดหน่อยแต่เธอก็ยังขับไปได้โอ้มีลูกหลังนิดหน่อยแต่เธอก็โอ้โหยังไปได้อีกแต่แต่ตอนนี้ขาเธอไม่ค่อยสบายดีแล้วเนื่องจากเธอตอนนี้เธอยกขาเธอก็เลยทุบเบาะเข้าไปแรงๆตอนนั้นก็ล็อกแล้วเธอก็ดัดขาตัวเองอึ๊บ นี่แล้วเธอก็ขับต่อเฮ้อเธออาจจะเจอลูกรังเฮ้อที่ไม่สามารถทำให้เธอนั้น ลดความได้แต่เธอก็ประมาทขับไปถึงสามสิบเพราะว่าเขตหวงห้ามเขาบอกว่าห้ามขับเกินสี่สิบแต่เธอขับไปถึงห้าสิบตุ้ม ตลอดชีวิตคันจิโร่โอ้โหรถนี้นะฉันจะเล่าประวัตินะมันเป็นโบราณวัสถุวสถานเลยของไร่เราไร่เราไม่มีใครขับเกินสิบหรอกเพราะว่ารถคันนี้มันขับได้แค่ห้านะเออฉันเคยเห็นพ่อฉันนะขับเกือบถึงเก้าเลยไม่อยากจะเชื่อซึ่งตอนนี้ทำไม รถของฉันแรงเกินสิบแล้ววะเนี่ยฉันรู้สึกแปลกๆก็ได้โอ้ท่านแม่ครับช่วยด้วยท่านแม่เอ้า ต่อไปฉันจะปั่นฉันจะขับเองฉันจะขับเองฉันจะขับโอเคเอาล่ะชัก เอาล่ะเจ๊เดี๋ยวผมจะพาเจ๊ไป เจ๊แตกเจ๊แตกแล้วครับเจ๊แตกหนึ่ง เจ๊แตกหนึ่งแล้วโอ้ไม่ไปชนกับเฮลิคอปเตอร์ตอนไหนวะมันมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยเหรอวะแถวนี้กูไปชนกับมึงได้ยังไงวะ So they got the rumor, the rumor, I will just gonna prove stuff in the spot the blow. ปัสเดอร์ปัสเดอร์โอ้มาดูคนตัวแตกกันเออช่วยด้วยครับจะแรงเลือดไอ้นี่มันทำผมโอ้ เพื่อชุบชีวิตมันอีกครั้งหนึ่งต้องทำให้มันยืนตรงให้ได้โดยที่ตัวมันไม่เป็นอะไรเลยแต่ว่าตอนนี้ตัวมันก็เปราะบางด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องระวังที่จะ ไม่ แกดึงสมองฉันไม่ต้องห่วงครับทางแพทย์เรารักษาได้ มึงอยากได้สมองใช่ไหมใช่จัดให้ โอ้สมองยังหายเหมือนเดิมโอ้ยบักฮามึงคือเลี้ยงหมากแต่ว่าบักปอบมึงเออเอางัดเข้าไปงัดมันจะ งัดงัดเข้าไปงัดเออเข้ายังไปไปบินไป ตัวแตกไอ้ ฉันกำลังขอร้องอ่อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาแอดเอาไว้ แอดคงไม่ ใครแอด ใจเกเรแล้วเนี่ยมึง แอดมันชื่อผู้ชายแล้วเนี่ยเออแต่ถ้ายังเธอยังรักยังห่วงใยและแอดยังมีขอร้องได้โปรดโอ้ไม่แล้วเขาไม่เอามึงแล้วคนชื่อแอดแต่ตอนนี้ตัวตัวมึงกลายเป็นผีแล้วเนี่ยมึงดูดิโอ้เขาไม่เอามึงแล้วไป ชิว ของครับสหรัฐตอนนี้เราเตรียมพร้อมแล้วที่จะโจมตีมันโดยตรงไม่ว่าอย่างไรก็ช่างตอนนี้เราต้องปล่อย missile ลงไปแล้วหรือว่านาบอมเตรียมพร้อมหนึ่งสองสาม
เอาปล่อยดิฆ่าดิเอา เอา เอา มึงคืออะไรเนี่ย มึงมึงทำอะไรได้เนี่ย เงี้ยวแล้วอ่ะเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว โอ้ย
เอาล่ะนี่คือการแข่งรถวิบากมหาปรายพวกเราไม่ยอมเสียเวลาหรอกให้กับไอ้คู่แข่งของเราตอนนี้เราที่หนึ่งเรานำมันอยู่เรานำมันอยู่โอ้โหวันนี้เตรียมพร้อมได้เลยเงินรางวัล สุดยิ่งใหญ่ที่เราจะชนะเกมนี้โอ้โห โอ้โหแต่ว่ารถทำไมมันเร็วขึ้นวะเนี่ยโอ้สตีฟโอ้ไม่คุยกับฉันเลยสตีฟสตีฟแกแกบ้าหรือเปล่าเดี๋ยว โอ้ เออเออ ฉันว่าฉันฉี่ราดว่ะ
แล้วเกมให้กูทำอะไรเนี่ยอ๋อแข่งขับแค่นี้ ก็คือโกโอ้โห อย่างกับวิ่งมาราธอนนะอ่ะกูผ่านไปแล้วเออ
อ่ะดูดิพลิกขนาดนี้เป็นไงสตีฟเป็นไรหรือเปล่าสตีฟไป สตีฟไม่ ฉันจะไม่ต่อกันเลย
ฉันเข้าคนเดียวก็ได้สตีฟถ้าเธอไม่รักกัน ถ้าเธอไม่รักกัน
ฉันจะเข้าตัวใจ ฉันจะเข้าล้อแม่งบวมเฉยว่า นี่คือการเกิดอุบัติเหตุนะครับครั้งยิ่งใหญ่ในโลกนะครับที่แรงที่สุด
ยัดเข้าไปยัดเข้าไปและจากนั้นเขาไอ้บอนนี่มันก็จะเกิด
ความโศกนาฏกรรม
โอ้โหนี่นี่นี่ให้มันรับประทานเองด้วยเอออ้วกใส่ใครไม่ดูแม่งอ้วกใส่กูด้วยมึงยัดกินเข้าไปเลยเดี๋ยวกูให้มึงกินนะไอ้หนู
นี่กินเข้าไปเป็นท้ออย่างเหลืออยู่เสียดายของเสียดายของ
นี่ยิงแก้วเข้าไปด้วยเลยเอาล่ะท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็คงต้องลาไปแค่นี้แหละเพื่อไปนอนแล้วนะครับไม่ไหวแล้วเว้ย แค่นี้แหละบาย